เป็นภาษาจีนว่ายังไงคะ 你好ดีครับ สวัสดีค่ะ เราซื้อคือ คุณครูนะคะจำไว้ ถ้าคุณครูบอกว่า你好เราต้องตอบว่ายังไงไปไหน อามา กัน ซิว บุ ซิว ปี ปะ ซิว
กราบเรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการที่เคารพทุกท่าน ในนามนางเพ็ญศรีจอมทอง ตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ประวัติส่วนตัว นางเพ็ญศรีจอมทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี สิบ เดือน คติประจำใจ คิดดี ทำดี นับถือศาสนาพุทธ ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จบการศึกษาศาสนศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จบการศึกษาศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านจรัส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับราชการครู โรงเรียนบ้านจรัส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ที่โรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับ ถือปฏิบัติ และรักษากฎ กติกา มารยาท ระเบียบแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้ามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซื่อสัตย์สุจริต อุทิศตนต่อนักเรียน หน่วยงาน ชุมชน สังคม และองค์กรที่เกี่ยวข้อง ตอนที่สอง การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าอดทน เพียรพยายาม อุตสาหะ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมตามหลักศาสนาและกฎหมาย และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ข้าพเจ้ายึดมั่นในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอันดีงาม และสิ่งแวดล้อมของสังคม ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุข และสารเสพติดทุกชนิด ข้าพเจ้าให้ข้อมูลข่าวสารส่วนราชการอย่างถูกต้องเหมาะสม ดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี ประหยัด อดออม และมัธยัสถ์ ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของวิชาชีพครู ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ ร่วมกิจกรรมและพัฒนางานในวิชาชีพให้ดีขึ้น มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรี ยกย่องเชิดชูต่อวิชาชีพ ปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ส่งเสริม และแสวงหาความรู้ ช่วยเหลือศึกษาค้นคว้าริเริ่มนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อพัฒนางานในหน้าที่ของตนอยู่เสมอ ข้าพเจ้าประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์สุขต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้นำมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าศึกษาหลักสูตรแผนการจัดการเรียนการสอน และจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่มีคุณภาพ ข้าพเจ้าเลือกออกแบบผลิต จัดสรร และพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และสะสมผลงานของนักเรียน เพื่อนำมาสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และพัฒนางานของครู ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่ตนได้รับผิดชอบ หรือในงานอื่นที่ได้รับผิดชอบ ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้ เพื่อเพิ่มทักษะในการพัฒนางานวิชาการ วิชาชีพ และการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพแก่ผู้รับบริการอย่างเต็มใจและเต็มกำลัง มีความสุขในการปฏิบัติงานและอยู่ร่วมกันในสังคม ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ตอนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาเด็ก ข้าพเจ้าประเมินพัฒนาการของผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัยและหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ตอนที่สอง รายงานการสังเคราะห์ผลการแก้ปัญหาและการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมตามแผนที่ตนได้วางไว้ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในห้องเรียน และจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ตามช่วงวัย และส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกด้าน รวมถึงได้มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน
你好。谢谢。我叫พักกี้。你好吗？你好。很好吗？再见。
ในนามนางเพ็ญศรีจอมทองผู้เข้ารับการประเมิน ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการที่เคารพทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณค่ะ